แล้วเราก็สำเร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆแพมีที่นอนเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หลังคา มาแล้วนี่คนจะมานอน มื้อแลงจะออกมาจวดกันอีกจักน้อย จักสิถึกบ่ถึกดอกแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ถึกอยู่นะคะได้ไป5 โล ตอนนี้ก็ บ่ทันได้สำเร็จดีดอกพื้นก็ได้ยังอีก ประมาณ20ท่อนเดี๋ยวจะไปหามาใส่ให้มันเต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆ พอได้นั่งได้นอนได้หลบ
โอ้นี่
ได้นั่งได้อยู่ พอได้หลบเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เอาเรือมาส่วนแล่นตึมเลยบาดนี้ เบิ่งผู้พิสูจน์การนอน นอนอาบแดด <laughs> มาสิออกมานอนรับอหย่างก็น้ำหมอกอยู่จ้ะเพื่อนๆมื้อแลง
แดดมันไม่เข้า
มานอนรับน้ำหมอกนะคะมื้อแลงเนี่ยเบิ่ง ไปจ้ะ ปลาก็เงียบๆดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่รู้สิถึกบ่ถึกพุ่นน่ะ ปลามันอยากบ้อนอยู่เดี๋ยว มื้อแลงก่อนจะออกมาจ้ะเพื่อนๆตอนนี้น้ำก็ไหลโตนจนๆอยู่ เอาฟูคือว่าสิหมุนเรือ หมุนได้บ่เนี่ย
น้ำประสานแล้วแต่แห้ง พอจับดึกขึ้นโคกก็ได้
อย่ามาขี้คุยมาหมุนดิ
จะดูนี่นะดูแล้วจำนำไปใส่
เอาหมุนดูมึงว่าหมุนได้อะ มึงสิหมุนวิธีใดเอาให้กูถามดู
โอ้ล็อกไว้เลยยังไม่ย้ำหรอก
เมื่อวานกูหมุนแล้วมันหมุนไม่ได้
จูดออกมาหน่อยนึง
จูดจังไหนมิแต่ดึงขึ้นมาเอา
จูดก่อน
เอา จูดเอา
หันให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วค่อยจวด เนี่ย
มันบ่ได้กะจังบ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมาเจอท่านี่
ท่าใดก็บ่ได้เพราะมันขวาง เสือเถอะนะ
มันคล้ายอีนี่น้อยนึงเนี่ย
ขุดเลยเด้
มันคล้าบ่ มันเข้ายากหรือไง
เบิ่งพี่น้องเอ้ยคน ผู้ปรับแปลงแต่งเขื่อน ผู้ปรับแปลงแต่งเขื่อนแต่งท่าแต่งทางเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงว่าสิปากยากแน่ก็ใช้ง่ายอยู่เด้นี่ พอละมั้ง ดึงขึ้นมาดูกระชากขึ้นมาให้มันเพียมาเกยพี่เลย
มาดาคุณสักมีบัตร
บ่ด่าดอก ได้บ่ล่ะ ติดท้องบ่
ถ้าขุดปานนี้บ่ได้
มันขุดบ่เต็มท้องเรือเนาะ เอาเบิ่งมัน
ข้างนี้มันบ่ลง อ๋อ
โอ้ยเนาะ
พูดออกอีก
<laughs>